ไม่รู้
เอ้าทำไมไม่โดนแน่วะ
เหมือนเดิม
ไอ้เหี้ยอย่างนี้กูก็ไม่ได้ไปปฏิกิริยาเคมีดิ
กูเล่นเอง
เออแต่มันขึ้นที่กู
ว้าพี่รามส่งให้กู What the hell
โดนไปเยอะอะใจได้ชุดอะไอ้เหี้ยกูดาวหมดแล้ว
อะไรวะ เนี่ยกูกด skill หนึ่งรัวๆเลยกูใช้ไม่ได้ได้ไงวะ
แต่เป็นกูอะที่ใช้ได้
โอ้ยเนี่ยแม่งบ้ากูดาวเนี่ยแล้วกูไม่มีปฏิกิริยา
หากทุกคนกำลังมองหาเพจจำหน่าย ไอ ดี อาร์ วี และ Free Fire ขอแนะนำเพจนี้เลย เพจ Time Noi ชอบมีหลากหลาย ไอ ดี ให้เลือก มีตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักหมื่น มีทั้ง ไอ ดี แอค skin มีทั้ง ไอ ดี เน้นตัวละคร และมี ไอ ดี ปืนเจ็ดหรือว่า ไอ ดี เน้นชุดในตำนาน มีหลากหลาย ไอ ดี ให้เลือก สามารถเข้าไปเลือกดูกันก่อนได้เลยนะ เครดิตดีปลอดภัยแน่นอน
โอเค สวัสดีครับก็อยู่กับผม Time Noi แล้วก็น้องเมย์เช่นเคยนะครับ วันนี้มีน้องเซฟมาด้วยนะครับ ก็วันนี้จะมาในแบบ Blue Lock Rivals นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็มีการอัปเดตของทางด้าน เอ่อปฏิกิริยาเคมีของ Hiori แล้วก็เนลอิซากินะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ต้องมี Hiori แน่ๆอยู่แล้วครับ แล้วก็มีเนลอิซากิอีกคนหนึ่งเป็นใครก็ได้นะครับ ก็ skill จะเป็นไงนะครับ หรือว่าความสามารถเป็นไงก็เดี๋ยวไปดูในคลิปกันเลยนะครับผม โอเคครับ เข้ามาทางด้าน skill ที่หนึ่งนะครับก็ skill ที่สองก็เหมือนเดิมเลยครับ แต่เหมือนจะโดนปรับมานิดหน่อยนะครับ ทางด้าน skill ที่สองแต่ไม่ใช่ skill นี้นะ จะเป็นทางด้าน skill นี้ครับ มันรู้สึกเหมือนมันจะแบบล็อกตัวมากขึ้นไม่รู้บอกไม่ถูกเหมือนกันนะ อ่ะขอบอลนะ โอเคครับ เข้ามาด้าน ulti กันเลยนะครับ อ่ะ กดไม่ได้นะครับถ้าไม่มีบอลแอนิเมชันเหมือนเดิมนะครับ
เน็ต
แอนิเมชันเหมือนเดิม ค่าเหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย อันนี้จะรีวิวรีวิวนะครับ เพราะว่าโค้ดมันใส่ได้แค่สี่ชั่วโมงนะครับ โอเค ก็มาทางด้านไฮไลท์ของพวกเรานะครับ ก็คือ อ่า ปฏิกิริยาเคมีนะครับ ก็คือเราเนี่ยต้องมี skill ที่หนึ่งนะครับ แล้วเพื่อนเราที่เป็นเนสกิต้องมี skill ที่หนึ่งเหมือนกันนะครับ อ่ะ พอเรากดไป อ่ะ อันนี้ อันนี้กด กดอันนี้ไป กดเร็วไป อ่ะ อ่ะ นี่นะติดน่าจะติด cooldown เพราะว่าติด cooldown passive เอ่อติด cooldown ปฏิกิริยาเคมี เพราะว่าแบบทางเนี้ยไม่ขึ้นวงกลมสีเขียว มันปกติมันต้องขึ้นแบบว่า เรียกว่าอะไรอ่ะ ไอ อ่ะคล้ายๆรูปเล็งอ่ะเออ ปฏิกิริยาเคมีขึ้นขึ้นบอกขึ้นแล้วบอกด้วยพร้อมอ่ะโอเคครับมามาพร้อมแล้วครับ
แล้ว
ก็ คืออ่ะเดี๋ยวตอนนี้ให้เพื่อนปิดก่อนนะครับแล้วก็เรามาใช้ skill ที่หนึ่งนะครับเพื่อนเราต้องมี skill ที่หนึ่งพร้อมนะแล้วปฏิกิริยาเคมีต้องพร้อมนะครับอ่ะปึ๊บ เห็นไหมพอใช้ใช้ได้มันจะเป็น
むき出しにするだけが
วงกลมรอบๆตัว
エゴじゃないで。俺はストライカーだ。ダイレクト
ครับชนคานครับ ก็ skill ก็จะประมาณนี้ครับเพราะว่ามันอัปเดตแค่ปฏิกิริยาเคมีนะครับคือมันไม่ได้แบบ ปรับอะไรเหมือนแบบโอโตยะกับบาจิระมัน คือมันทำกับลูกรักกูอย่างเงี้ยทุกคนรู้แล้วนะอืม แต่ก็เหมือนจะแอบปรับทางด้านของ skill สองนิดหน่อยนะครับคือมันเหมือนมันจะแบบไปได้ไกลขึ้นแล้วก็ล็อกตัวมากขึ้น ไม่รู้คิดเองเปล่านะครับก็ สำหรับคลิปนี้นะก็คงมีเท่านี้นะ ก็คลิปนี้นะครับจะคงยังมีเพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับก็คลิปต่อไปเป็นคลิปตัวอะไรหรือไม่อะไรนะครับก็ ฝากติดตามดูโอ๊ย
むき出しにするだけがエゴじゃないで。俺はストライカーだ。ダイレクト。
ก็กดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับขอบคุณครับเป้งครับผม หายตัว